กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม VALHEIM นะครับผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ ก็เป็นเกมเพิ่งออกใหม่นะครับ เป็นแนว Survivor อ่าตะลุย dungeon อาร์ พี จี นะครับ เก็บเวล เก็บ skill นั่นเองนะครับผม อ่า แล้ววันนี้ผมมีเป้าหมายภารกิจอย่างแน่วแน่แน่ชัดแน่ว่า เฮ้ย Ancient Tree เอ่อ Ancient Key เนี่ย Swamp Key อะไรเนี่ย มันเอาไปใช้งานยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเปิดให้ได้รับชมกันนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่เคยทำเลยนั่นเอง โอเค เราก็ไปที่ swamp เลยนะครับ ผมตั้ง tag ไว้ว่าสายหมอกนะ นี้จะมาใช้งาน Ancient ไอ้ Swamp Key นะผมชอบติด Ancient มากเลย เพราะว่าการที่จะได้ Swamp Key เนี่ย ก็คือการปราบในส่วนของบอส R The Elder นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Swamp Key มา คนละสองดอก อ่า ได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ถ้าเกิด ไม่ตายก่อนตอนสู้นะครับ โอเค เราก็ไปที่เป้าหมายของเราเลย ผมไม่ได้ tag ไว้ด้วยนะ แต่ผม จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ แต่ว่าไม่ได้มีกุญแจมานะฮะ ผมอยากรู้ว่าลงไปที่ Swamp Cave อะไรเนี่ย มันจะมีของอะไรดีๆ รอเราอยู่นั่นเองนะครับ โอเค monster ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ monster ที่นี่ค่อนข้างที่จะเก่งอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบ๊อบ แล้วก็ slime นะคล้ายๆตัวบ๊อบนะครับ น่ารำคาญมาก แล้วก็มีในตัวของในส่วนของไอ้กระดูกเนี่ยแหละ แต่ไม่ค่อยเก่งนะครับ ตัวนี้ ที่ชอบมาหลอยเรานู่นๆจะมีตัวนู้นครับ ที่ถือขวาน ถือโล่ตัวใหญ่ๆ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว ค่อนข้างเก่ง อย่าค่อยทำในส่วนของสารานุกรมแล้วกัน แล้วเราก็ทำการใช้ในส่วนของ Swamp Key เปิดประตูเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค โห น่ากลัวมากอะ ข้างในก็จะมีในส่วนของ Yellow Mushroom สามารถกินได้นะครับ มีเสียงร้องโหยหวนมาก โอเค เราเก็บ Yellow Mushroom ไว้เยอะ คือมันมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ผมว่าเราจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้แล้วแหละ Musty Scrap ขุดหรือเปล่า ใช่ครับ เราจะต้องขุดหาทางไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ค่อนข้างแองวันเลยทีเดียว มีตัวอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ไม่ได้อะไรนะครับ ผมต้องกินน่องไก่เพิ่มก่อน กลัวมาก ลงครั้งแรกนี่กลัวมาก อะไรที่แบบครั้งแรกนี่กลัวเสมอนะฮะ เราอาจจะตายในถ้ำนี้ก็เป็นได้ อ๋อ ได้ในส่วนของ material ใหม่มานะครับ Scrap Iron นั่นเองนะฮะ แล้วก็ monster ที่มีชื่อว่า <laughs> อะไรเนี่ย Drugs เหรอ ก็เป็น monster ที่อยู่ข้างนอกนะครับ โอเค ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะมันจะอยู่เหมือนกันสองตัวเสมอ อืม เรียบร้อย ผมว่าเราขุดแร่เหล็กไปเยอะๆดีกว่า น่าจะเป็นเหล็กที่ทำในส่วนของระดับสองต่อจากไอเทม อ่า บรอนซ์นะครับ อ่า จะเป็น น่าจะเป็นเหล็กเนี่ยแหละ silver เอาไปหลอม แต่ขุดไม่ค่อยเจอเลยอะ rate drop น้อยมาก โอ้มีต่อนะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้ <laughs> อ่ะ ได้มาอีกชิ้นละ สามชิ้นนี้ก็คือแบบน่าจะเยอะแล้วนะ ว้าว ไอเทมใหม่ครับ Witches Bond นะครับ มาจากไม้ที่เก่าแก่มากๆ เป็นกระดูกขนาดใหญ่ ไม่รู้ไปทำอะไรได้นะครับ พวกกระดูกนี่มักมีไว้คราฟเสมอ โอ้โห เจาะแข็งมาก แทบไม่เข้าเลย ผมกลัวจะไปเจอตัวอะไรที่แบบยิ่งใหญ่เลยแหละ วันๆอยู่ บล็อบนะครับข้างในอันตรายจัดๆเลย ผมว่าเรายิงธนูดีกว่า แนะนำว่าการสู้กับบล็อบในจำนวนมากๆ แนะนำว่าให้กินยาแก้พิษนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำ เพราะวัสดุมันแพงนั่นเอง <laughs> เอ่อมีธนูติดตัวไว้ มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ขนนกก็หาไม่ยาก ครับครับไว้เยอะๆก็ยังดี นี่ไงครับ ติดพิษละ หายนะจัดๆปัญหาคือกระเป๋าจะเต็มครับ ให้หมด เผื่อเจอ เผื่อเจอเหล็กอีก ไม่มีแล้วนะฮะ โอสนะครับ เอาไว้คราฟระเบิด อ่า drop จากตัวถือขวานนั่นแหละ มีให้เลือกสองทางนะครับ เป็นเขาวงกตเลย เราไปขวาก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ลืมนะครับ โอ้โห แข็งมากเลยหิน โอ้แต่เหมือนเป็นที่ฟาร์มไอไอออนใหม่เลยนะ แต่ว่าข่าวร้าย กระเป๋าผมเต็มแล้ว เอาง่ายๆคือมันเป็นที่ฟาร์มเหล็ก ดีๆนั่นแหละ ให้เดานะ คงไม่มีอะไรมากกว่านี้ละ อุ้ยโหตกใจหมด <laughs> ยิงธนูไฟในน้ำนี้ค่อนข้างแย่เลยนะฮะ เพราะว่า มันเป็นน้ำไง มันไม่ติดไฟ เอ๊ะ เดี๋ยวพวกไอออนเนี่ย เกมนี้มันดีอย่างคือ เวลาที่เราทำอะไรไว้แล้วเนี่ย มันจะไม่หายไปนะครับ เพราะงั้นเราก็ขุดทิ้งเอาไว้เลย เดี๋ยวผมให้เพื่อนเขามาเก็บ ขุดไว้เยอะๆ โอ้เหล็กเพียบเลยดูดิ ที่ฟาร์มเหล็กชุดเกราะระดับสองชั้นดีเลยนะฮะ แต่ว่าสีไฟ เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมอยากรู้ว่าเข้าไปลึกๆจะเจออะไร คอยนะครับ เงินเอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับพ่อค้าได้ กระดูกใหญ่หรือเปล่า วิสบอล ถูกต้องครับ โอเค มีต่อเรื่อยๆเลย อืม มีนะครับ กล่องสมบัติ Poison Arrow อ่า ธนูติดพิษนั่นเอง แต่คงจะยิงป๊อปคงไม่น่าแพ้นะ ธนูติดพิษ เพราะว่าเป็นสายพิษนั่นเองนะฮะ พวกสลาม มีเหล็ก สิบสาม อันให้เลยนะ โอ้โห แจกเหล็กเยอะมาก แต่ว่าข้อเสียของเหล็กนะครับ มันค่อนข้างที่จะ อ่า ไม่สามารถที่จะ teleport ได้นะครับ โอเค ในดันก็คงจะ มีประมาณนี้นะครับ ยิ่งเราลงลึกเรื่อยๆ ของก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะประมาณนี้คร่าวๆรีวิวถ้ำในส่วนของการใช้ในส่วนของ Swamp Key นะฮะ โอเคแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย